โอเคเลยนะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาต่อกับรอรอ ep เจ็ด อีกแล้วเช่นเคย วันนี้เราก็ลุกตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะมาเตรียมการถ่ายรูปนะท่านผู้ชมในขณะที่เรากำลังถ่ายรูปกับผู้ปกครองเราอยู่นั้น มันก็เป็นเวลาอ่าหกโมงสิบนาทีแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็มีเวลาเหลือๆถ่ายรูปนะวันเพราะว่าวันนี้ครูจะไปหกโมงสี่สิบเดินทางก็สิบนาทีก็เวลาเหลือแล้วก็ถ่ายรูป action ไปประมาณร้อยรูปเย็ดเครูปนี้อย่างแอคไม่ได้สักรูป วันนี้โดยวันนี้นะท่านผู้ชมเขาบอกว่าจะเรียนยุทธศาสตร์สมาธิ เมื่อวานเราโดนตั๋วมาวันนี้หวังว่าคงสิบ่โดนตั๋วอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเอ๋ยแต่ว่าบาทนี้เขาน่าสิเรียนจริงแล้วล่ะ หรือว่าจะพาเราไปทาหน้าดำหน้าแดงหรือว่าไปยิงปืนก็บ่รู้คือกันเด้อแต่เขาว่ายุทธศาสตร์สมาธิก็น่าจะเป็นเดินจงกรมนั่นนู่นนี่มาสอนแล้วก็มานั่งฟังเขาบรรยายนะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เราก็ขอแอคท่ากันไปก่อนนะ ตอนเช้าก็น่าจะฝึกแยกตามชั้นปีเหมือนเช่นเคยนั่นแหละเขาไม่ตัวหรอกเพราะว่าตอนเช้ามันฝึกแยกตามชั้นปีอยู่แล้ว แต่ว่าตอนบ่ายนี่ขอให้เป็นยุทธศาสตร์สมาธิเถอะนะ เพราะว่าอ่าถ้าไปคุกขี้เถ้าอีก มันก็จะไม่เหลือแล้วหน้าหน้านี่สิวมันก็จะขึ้นมันรักษาสิบ่หายทันเวลาเปิดเทอมนี่นะเนาะก็ทำใจไปนะเนาะเรียนรอดอแต่มันก็คงสนุกไปวันๆนั่นแหละนะแต่ว่าตอนนี้ก็ action มาหลายรูปแล้วก็ขอเนี่ยท่านเออเดินทางก่อนเลยนะ ก็ตัดภาพมาตอนที่เราเดินทางนะนะโอ้โหโอ้โหเดินไปตั้งแต่เช้าตู่ออกจากบ้านได้ก็หกโมงสามสิบแล้วก็ต้องรีบรีบรีบหน่อยอันเร่ง speed วงล้อแลนร้อยอันพระราชาม้าเหาะกระโดดเหาะตกเสือเสือตายอย่าเทพูดไปเรื่อยสุดเอ้ยแค่นี้เถอะอ๋อตามจริงวันนี้มันเช้ามาสดใสนะก็ถังลมไปนี่แหละ วันนี้จะถ่ายคลิปเยอะๆหน่อย นี่ขึ้นมาทนรถแล้วเยเค เยดเคขึ้นมาบนรถแล้ว เยดเคนี่ไม่มีอะไรนะ นี่ก็บรรยากาศในรถบรรยายก็ถ่ายไป ก็บรรยากาศเดิมๆอะนะทุกคนแต่ว่าก็ขอตัดภาพมาที่ตอนโรงเรียนนะนะ ก็เรียนจริงนะไม่โดนโกหกนะวันนี้กูไม่โดนโกหกยุทธศาสตร์สมาธิแล้ว เรียนจริงนะท่านผู้ชมยุทธศาสตร์สมาธินูสิก็เปิดจอ
นักศึกษาวิชาทหารทุกท่านนะคะในหลักสูตรของยุทธศาสตร์สมาธินะคะ
โปรเจคเตอร์ให้ดูเลยนี่กูก็นั่งเรียนไปจะหลับไปจะนั่งเรียนไปนะ
ชั่วโมงต่อไปนี้ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์
แต่ว่าก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะทหารเขาก็ไม่ได้มาเฝ้าอยู่ในห้องเลยหรอกเพื่อนคนนี้เขาก็จดนะดูสิเขาหันใส่กล้องด้วยแต่ว่าเขาก็จดดีนะเพื่อนคนนี้
สำราญแส
ก็เป็นบรรยากาศรูปภาพนะยุทธศาสตร์สมาธิอะไรบุกูบ่ได้ฟังคักดอกคาเตถ่ายคลิป ดูดิ นี่ปฐมอ่าประโยชน์ของสมาธิเนาะอ่า อันนี้เราก็จดแล้วเราจดอยู่นะท่านผู้ชม
เราจะต้อง
อืมไม่ใช่ว่าเราไม่ขยันนะแต่ว่าก็
ปฏิบัติ เวลาพอ
จดด้วยถ่ายรูปไปด้วยนี่ถ่ายกล้องนี่แอคท่าแต่ละท่าโอ้เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง
เปิดเปิดโพยออกมาแล้วก็ ดูว่าเป็นคำอะไรพออาจารย์ว่าเริ่มก็
คุณนะตา
โดยใช้มือของเราจิ้มเขียนเขียนลงไปในแผ่นหลังของเราว่า
ตาเยิ้มแล้วสิหลับแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห หน้าหอดูดิดูดิไม่ตั้งใจฟังครูเลย นี่ก็ถ่ายแบะ
เปลี่ยน
แนวตั้งก็มา แนวนอนก็มาวะเยเคตั้งก็มานอนก็มาเอาพี่กล้องอ้าวกูไปทางไหนละบาดนี่กู อู้ยเบิ่งถ่ายหมูนะหมูหมูตั้งใจเรียนนี่สิไปหากวนเขา นี่คุณผู้ชายคุณผู้ชายก็นั่งอยู่โอ้โห
อาจารย์ย้ำย้ำคำตอบอีกหน่อยครับ จิตจิตใจจิตคำว่าจิตที่ที่รับไปคือว่าเจ็บใช่ไหมครับ
มีรอดอออกมาสาธิตด้วยแล้วเขาจับไปเด้อเขาจับไปสาธิตนะคุณ อันไม่ใช่ว่ารอดอเขาทำผิดเด้อบอแมนเขาจับออกไปอันสาธิตซื่อๆเขาเป็นตัวแทนพวกเขานั่นแหละเนาะเออ
ใกล้เคียงไหมครับ ได้คำว่า มาถึงจุดสุดท้าย
ประมาณนี้ละเออ
การสื่อสารก็เพี้ยนไปคำว่าคำว่าเจ็บ
ก็นั่งฟังเขาบรรยายเขาก็จะพูดถึงประโยชน์ของสมาธิวัดสมาธิดีนั่นนี่เขาก็จะมีแบบทดสอบเราด้วยนี่ก็จะเป็นแบบทดสอบเออไม่ได้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าเขาจะเฉลยมาให้เราเราก็นั่งทำนั่งเขียนนั่งดูนั่งตามแต่ว่า
ควายการกลัวอารมณ์ หลายอารมณ์ ไข่นะครับ
มันก็ผิดแต่ว่ามันมีประเด็นบอกว่ามันเฉลยผิดข้อแล้วก็ต้องแก้ตามเขานะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เขาก็แบบไม่ยังไม่ทันได้พึ่งให้แก้นะนี่เขาแก้มาแล้วดูดิแก้ตามเขาก็จะเป็นประมาณนี้เออลบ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 เป็นสิบข้อเลยแม่งเอ้ยดูดิดูไม่ได้เลยกระดาษกูยิดเคแม่งนี่
คำตอบที่ถูกคือกอไข่ มันจะไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไง ข้อเก้า
อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศตอนเที่ยงนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าตอนเที่ยงเราไม่ได้เล่าแล้วก็ตอนกลับบ้านเฮ้ยไม่ใช่บรรยากาศตอนกลับบ้านสิโอ้ยยิดเค พูดผิดขออภัยในการพูดด้วยนะลิ้นมันพันกันก็คือตอนบรรยากาศตอนกลับก็สนุกมากนะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นภาพการเอ่อมาสอนยิงปืนหลังที่เราเรียนยุทธศาสตร์สมาธิจบแล้วนะท่านผู้ชมก็ลืมบอกไปว่ายุทธศาสตร์สมาธิที่แมงให้เรียนมันกูได้นั่งสมาธิสิบห้านาทีเดินจงกรมสิบห้านาทีแล้วต่อจากนั้นหนึ่งชั่วโมงมันก็พาเรามายิงปืนนี่แบบนี้แล้วกูก็นั่งเออโอ้ยเออมองตาเขาก็ขออนุญาตบายบายลาไป อี พี แปดนะท่านผู้ชมยูฮู